ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำเสนอรีวิวล่าสุดจากโลกของยานยนต์ อนาคต และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Iron Vanguard Tank ปี สองพันยี่สิบห้า ยานพาหนะสุดแกร่งที่โดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันพื้นที่ภายในกว้างขวาง และฟีเจอร์ล้ำสมัยมากมาย Iron Vanguard Tank ไม่ใช่แค่รถถังหน้าตาดุดัน แต่เป็นผลงานวิศวกรรมที่ออกแบบมาอย่างล้ำยุคตัวรถภายนอกดูแข็งแกร่ง ด้วยกันชนหน้าแบบบึกบึนตัวถังสูง และแผ่นเกราะเสริม ที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพเส้นทางตัวถังทำจากโลหะผสมเสริมแรงมา พร้อมสีด้านสุดเท่ไฟหน้าแบบเลดและช่องระบายลมอัจฉริยะที่ช่วยทั้งในเรื่องของระบบระบายความร้อนและแอโรไดนามิก จุดเด่นอีกอย่างของ Iron Vanguard อยู่ที่พื้นที่ภายในเมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในศูนย์ควบคุมมากกว่ารถยนต์ทั่วไป ภายในกว้างขวาง นั่งได้ถึง หก คนอย่างสะดวกสบายทั้งที่นั่งแถวหน้า และแถว หลังมีพื้นที่วางขา และศีรษะมากมายเบาะหลังสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระซึ่งมากพอๆกับรถกระบะขนาดเล็ก คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบห้า นิ้ว ที่รวมระบบนำทางอัจฉริยะการควบคุม ด้วย เอ ไอ และการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบรองรับเครือข่าย ห้าจี และระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนมีการแสดงข้อมูลสำคัญผ่านกระจกหน้าแบบ HUD เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านความสะดวกสบายก็จัดเต็มเบาะหนังที่สามารถปรับอุณหภูมิ ได้ระบบปรับอากาศแยกฝั่งแสงไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient และระบบกรองอากาศทำให้ทุกการเดินทางทั้งปลอดภัย และหรูหรามีช่องเก็บของซ่อนอยู่ทั่วห้องโดยสารทั้งช่องประตูลิ้นชักใต้เบาะและพื้นที่เก็บสัมภาระแบบแยกส่วน ในเรื่องของฟีเจอร์ Iron Vanguard มาพร้อมเทคโนโลยีครบครัน เช่นกล้องรอบคันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะและโหมดขับขี่สำหรับทางวิบากคุณยังสามารถเลือกโหมด Terrain Stealth หรือ Urban ได้ตามสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีระบบพลังงานเสริมจากแสงอาทิตย์ที่ช่วยลดภาระของแบตเตอรี่หลักอีกด้วย ทุกองค์ประกอบของ Iron Vanguard Tank สื่อถึงพลังความอเนกประสงค์ และเทคโนโลยี ล้ำยุคเหมาะกับทั้งสายลุย และผู้ที่ต้องการรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรถสุดล้ำประจำปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยที่นี่คือ Auto Review สองพันยี่สิบห้า พบกันใหม่เร็วๆนี้